กราบสวัสดีมิตรรักนักเสียงโดทุกคนทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่กับ Master Slot วี สอง กับ จี จี บี หนึ่งแปด อีกแล้วนะผมวันนี้เรามาดูกันเรื่องของคิวปตาก่อนเลยนะผม ก็วันนี้นะผมเวลาที่ผมเล่นนะเป็นเวลาสามดาวนะผมไม่ควรที่จะเล่นหลายไม้นะผมย้ำแค่ไม้เดียวพอนะ วันนี้เรามาแชร์เทคนิคไม่ได้มาเล่นเพื่อหวังกำไรอะไรนะผมนะกดสีฟ้าผมที่เดิมเจ้าเก่านะผม สองครั้งผมครั้งสุดท้ายเรากดสีแดงนะผม ถ้าคุณเข้าเวลาดีเข้าตรงเกมที่เวลาให้มานะผมยังไงก็บวกนะแต่ผมจะมาลองหลายๆเกมให้ดูนะทุกคนมาบวกเสีย อ่ะรอนะผมชิวๆนะก็ขอไม้เดียวนะผมวันนี้นะไม่แบบไม่ไหลไม่อะไรนะทุกคน มันเสี่ยงนะทุกคนมันไม่ใช่เวลาแบบห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวอะไรเงี้ยนะ ก็ใครที่อยากได้เวลาแบบห้าดาวหกดาวเนี่ยให้ทักไปแอดลิสต์หนึ่งแปดเอ็นนะผมไปสอบถามเลยมาจากมาสเตอร์สล็อตนะผมมาขอเวลาแบบเด็ดๆดวงๆแบบบวกปังๆหน่อยแล้วกันนะ แต่ข้างหน้าผมจะมาแบบแชร์แบบ ห้าดาวแล้วกันนะทุกคน สวย งามมาก scatter เข้าหรือเปล่าไม่น่าเข้าอ่ะ สวยตามสูตร อ่ะ กำไรครับผมนะอยู่ตัวละตอนนี้ไม่เครียดไม่อะไรละ นะแต่เราจะคงคอนเซปต์เดิมนะผมนั่นก็คือแค่ไม้เดียวนะทุกคน ไม่แบบไหลนะผมไม่ไหลละ เพราะว่าผมพยายามที่จะ save เวลาให้มัน น้อยที่สุดนะผมเพื่อคนดูจะได้แบบได้รับความรู้ไปปุ๊บก็ไปหาใช้กันได้เลยนะผมไม่ต้องแบบนั่งดูคลิปแบบนานๆอะไรเงี้ยนะผม สำหรับใครอยากได้ดูคลิปต่อไปเทคนิคใหม่ๆก็นะคลิกดูคลิปอื่นๆแล้วกันเนาะทุกคน หรือใครอยากได้ สำหรับเกมแบบอัดแน่นไปด้วยของโจ๊กเกอร์เนี่ยให้ไปดูที่เทพสล็อตนะผมอันนั้นก็จะแน่นหน่อยโจ๊กเกอร์ อันนี้ก็จะทางเน้นไปทางพวก พี จี หน่อยนะผมมอเตอร์สล็อตเนาะ ช่องเก่านะครับผมตอนนี้โดนแบนไปสองเจ็ดวันนะ ก็ช่องใหม่ก็แบบต้องรีบทำมานะผม ที่หายไปนี่ไม่ใช่อะไรนะผมช่องบินนะกว่าจะหาแบบช่องมาสำรองตีให้ได้เนี่ยก็ยากอยู่นะ อ่ะสวยผม เก้ามาอีก อ่ะสวยผม นะน่าจะขึ้นหมื่นไหมนะหมื่นสุดท้ายนะไม่ขึ้นไม่เป็นไรผม อ่ะขึ้นครับผม ขึ้นหมื่นให้นะโอเค ถือว่าโอเคครับผมก็ถือว่า work นะ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าพอแค่นี้ได้เลยนะผมกับสามดาวนะผมเทคนิคฟ้าแดงเราเนาะ อย่าลืมผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจมาสเตอร์สล็อตด้วยหากคุณได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะผมก็กดแชร์ให้เพื่อนด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอฝากนี้ไปแล้วครับผม